ข้างหน้ามีตัวแล้วเพื่อน ช่อนอีกแล้ว ช่อนกำลังสวยดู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  ช่อนกำลังสวยเลย คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ โอ้โห ดิ้นปั๊บปั๊บเลยนะ แรงจน คืออยู่วันนี้เช้ามา เมื่อคืน ก็ไม่ค่อย ได้เท่าไหร่หรอกตัวไม่ค่อยใหญ่ ตอนเช้ามาน่ะตัวใหญ่มันกิน คือ ไอเขียดอ่ะมันกินตอนเช้าเช้า มันกินตอนเช้าเช้า เพื่อนปลามันกินตอนเช้าเช้า เขียดปลามันกินตอนเช้าเช้า คือถ้ามีเขียดเราก็ใส่ไว้ตอนที่เรา จะหยุดจะดีกว่าแต่พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปใส่ตลอดใส่แต่ตอนจะ